ครับวันนี้ จะมารีวิว ของแต่ง Versys x สามร้อย นะฮะ อันนี้เป็นตัว City นะครับ แต่ที่มาแต่งเพิ่มนะฮะ ก็จะมี อาจจะเริ่มจากด้านหน้านะครับ อันนี้ชิ้นนี้นะครับ เป็น อ่าเขาเรียกว่าบาร์จับ จี พี เอส นะฮะของ เอส อาร์ ซี ครับสีดำ นี้มาพร้อมกับนี่ไปซื้อแยกมานะครับที่จับ ของ สำเพ็งฮะสำเพ็ง ส่วนนี้เป็น การ์ดแฮนด์นะครับของ a c e b i c นะฮะ แต่ลอกสติ๊กเกอร์ออกแล้วแล้วก็ พร้อมใบนะครับผม นะฮะมา ต่อกันที่ไฟเลี้ยวนะครับหัก ยัดเข้าไปนะครับ อาจจะดู ไม่เท่ากัน หักนะครับรุ่นนี้เปราะบางมากไฟเลี้ยว นะครับนี้ crash bar นะครับ จากร้าน ที เจ Shop นะครับร้านจากร้าน ที เจ Shop บางบ่อนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะฮะ อ่าลืมบอกราคา อันนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย ครับตอนนั้นซื้อมา อันนี้แปดร้อยรวมใบอีกสองร้อยเป็นพันหนึ่งนะครับ ต่อมา ไปชุดหลังก่อน กล่อง แกนไทยไรเดอร์ นะครับ ราคาพันแปดอันนี้ เลอะโคลนเลอะโคลน เลอะโคลนนะฮะ นี่ rack ข้างนะครับ rack ข้างกีวี นะครับ จี บี สองพัน จำรหัสไม่ค่อยได้ น่าจะใช่นะฮะ ราคา สามพัน นะครับกล่องข้างกีวีผม ไว้ อีกบ้านหนึ่งนะครับ มาดูที่ยาง ยางนะครับ ยางโมโตแซดนะฮะ โมโตแซด ราคา สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ อันนี้ยางนี้จะออกแนว ออฟโรดนะครับออฟโรด อ่าอันนี้ท่อเดิมยังไม่ทำอะไรนะครับยังไม่ทำอะไรกับท่อ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ของแต่งรวมๆแล้วก็ หลักประมาณหลักหมื่นนะฮะ ไม่แน่ใจ ค่อยๆแต่งไปครับซื้อมาจะสองปีแล้วเพิ่งได้แค่นี้ นะครับ มาดูแนวตั้งบ้าง นี่ฮะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ